And it's cool, yeah, 'cause you know it's good, oh baby. We'll never get old.
ทุกคนเห็นอะไรตรงนี้ไหม อันนี้คือ ตัวจับโทรศัพท์นะที่ติดกับตัวแผงคอรถนะครับ ซึ่งเอาไว้ จับโทรศัพท์แล้วก็เปิดดู จี พี เอส อะไรแบบเนี้ย ของ ProMount นะ มันเป็นไอเทมที่ผมคิดว่าผมอ่ะควรมีตั้งแต่ ซื้อ Ninja มาแล้วหรือว่าตั้งแต่ขับ ซี บี อาร์ นะ แต่ว่าตอน ขับ ซี บี อาร์ เนี่ยก็ มีแล้วเหมือนกันอันนึงแต่ไม่ใช่ของ ProMount นะ เป็นแบบถูกๆทั่วไปนะฮะตอน ซี บี อาร์ นะ แล้วพอมาเป็น Ninja เนี่ยผมคิดว่า ผมต้องการของที่แบบคุณภาพดีแล้วก็ใช้ระยะยาวนะ ก็เลยเลือกของ ProMount มานะ แต่บอกก่อนว่า คลิปนี้ ProMount ไม่ได้สปอนเซอร์ให้นะ เพราะว่าซื้อมาเองใช้เองนะ พอดีมี ซี บี อาร์ ห้าร้อย ของเพื่อน ที่เห็นบ่อยๆอ่ะ ซี บี อาร์ ห้าร้อย โฉมตัวเนี้ย Gen สาม ตัวล่าสุดนะฮะเขา ใช้อยู่ เออ แล้วผมก็เลย อยากลองบ้าง เพราะว่าเห็นมานานแล้วนะใน Facebook เขาขายอยู่ แล้ววันนี้ก็ได้ซื้อมาลองแล้วนะ เดี๋ยว ไปลองใช้งานไปลองรีวิวกันดู อ้าวทำไมมาด้าสองมาจอดตรงนี้วะ มาด้าสองที่บ้าน อ่า เดี๋ยว ไปลองใช้งานกันดูว่า มันจะมีความสั่นหรืออะไรหรือเปล่า แต่ว่าไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะฮะ ผมว่าจะทำคลิป คลิปนี้ ว่าจะลองเทียบไมล์ รถ Kawasaki Ninja หกห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ กับ อ่า จี พี เอส ในแอปโทรศัพท์ ซึ่งเป็นแอปที่ วัยรุ่นไทยนิยมชมชอบกันมากๆเลยนะแอปนี้เดี๋ยว ก็จะใช้ตัวเดียวกันนี่แหละ ในการลองเทียบดูว่าไมล์มันอ่อนหรือแข็งกว่าค่า จี พี เอส เท่าไหร่นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ยังทำไม่ได้ไง ไม่ได้เอาโทรศัพท์มาติดตรงเนี้ย มันมันไม่มีตัวติดโทรศัพท์ก็เลยเอาโทรศัพท์มาติดเพื่อดูแล้วถ่ายคลิปไม่ได้นะ แต่วันนี้ได้ ProMount มาติดแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวไปลองเทียบไมล์ จี พี เอส กับไมล์รถกันดูนะว่าเป็นอย่างไรนะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมไป ทำบุญนิดนึง จริงๆไม่ใช่คนสายบุญนะ เป็นสายบาป เออ แต่ว่าวันนี้แม่ชวนไปปล่อยปลา เออ นิดนึงก็ ทำบุญบ้างนะฮะ เผื่อ ยมบาลจะเห็นใจอะไรเงี้ย ไปเดี๋ยวขอ ไปทำธุระให้เสร็จแล้วเดี๋ยว จะพาไปดูกันเรื่องเทียบไมล์นะครับ รวมถึงจุดยึดอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ว่ายึดยังไงสำหรับ Ninja หกห้าศูนย์ เผื่อใครสนใจ โอเค ไป ทางเข้าอยู่ไหน นัว ว่า ปล่อยปลา อันนี้เป็นสวน สวนอะไรแล้ววะ สวนหลวงรอเก้า มันปล่อยถึงน้ำเหรอตรงนี้ อุ้ย แล้วลงไปยังไงเนี่ย มันไม่ลื่นหรอไหม รู้ได้ไงว่าไม่ลื่น ร้อนจะตาย เอาละ เสร็จธุระแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า จี พี เอส กับหน้าไมล์รถจริงๆเนี่ยมัน เพี้ยนต่างกันมากเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต อัดคลิป หน้าจอไว้แล้วกันเพราะว่ากลัวคนดูจะมองไม่เห็นเนื่องจาก แสงแดดมันแยงตานะจ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายคลิปโทรศัพท์ไว้ด้วย ปั๊บ บันทึก ไปเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะเพี้ยนมากน้อยแค่ไหนนะครับ เริ่มที่ความเร็วหกสิบ อ่าความเร็วหกสิบนะโดยประมาณน่าจะไม่เป๊ะนะ หน้าไมค์ก็เกือบหกสิบเลยนะทุกคน หน้า จี พี เอส ห้าสิบเก้า เช็ดเคประมาณห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า เพี้ยนน้อยมากเดี๋ยวเพิ่มเป็นหนึ่งร้อย ความเร็วน้อยๆอ่ะมันจะเพี้ยนน้อยนะเดี๋ยวต้องดูความเร็วเยอะขึ้นหน่อย ค่าความเพี้ยนมันก็จะมากขึ้นนะยิ่งความเร็วเยอะ หน้าไมล์ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ หน้า จี พี เอส หน้า จี พี เอส ประมาณ เก้าสิบป่ะ เฮ้ยหน้า จี พี เอส เก้าสิบกว่าๆเกือบหนึ่งร้อยเหมือนกันนะเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบล่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่าเนี่ยเริ่มเพี้ยนละ พอหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย ไมล์รถเริ่มเพี้ยนจาก จี พี เอส เยอะขึ้นละ เดี๋ยวไปลองทางตรงข้างหลังตรงนี้กันดูที่หนึ่งร้อยสามสิบ ข้างหน้ามีรถทัวริงติดปี๊บสามใบซึ่งน่าจะเป็น รถอะไรวะ อุ้ย เอ็ก เอ ดี วี ทุกคน ว้าวสวยจัง เราอย่าไปเล่นกับเขาเลย แรงบิดมันคนละชั้น เอ็ก เอ ดี วี แรงบิดเยอะมาก แต่ผมจะลองดูที่หนึ่งร้อยสามสิบ ไม่รู้จะบิดถึงหรือเปล่า หนึ่งร้อยสามสิบ เริ่มเพี้ยนแล้วอ่ะ ยังดูไม่ชัดเลยว่าได้เท่าไหร่เพราะว่าข้างหน้ามีรถนะ ซึ่งมัน มันดูยากมาก เอ่อเดี๋ยวขอยูเทิร์นไปใหม่ดีกว่า เดี๋ยวขับวนๆแถวนี้แหละเพราะว่าถนนมันค่อนข้างจะโล่งนะฮะ คือหลักๆเนี่ยอยากรู้ไงว่าไมล์มันเพี้ยนมากน้อยแค่ไหนนะ มันก็ต้องถนนโล่งในระดับหนึ่งอะนะ ถึงจะวัดได้เพราะว่าความเร็วมันต้องนิ่ง ความเร็วรถต้องนิ่งนะ จี พี เอส ถึงจะเริ่มจับความเร็วอะ เอาใหม่เอาใหม่ รถเยอะจังเมื่อกี้ไม่เห็นเยอะเลย ร้อยยี่สิบเนี่ยเพี้ยนไม่ถึงห้านะ แต่ร้อยสามสิบนี่ยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ดูเลย ร้อยสามสิบนี่เพี้ยนเกือบสิบเลยอ่ะเท่าที่ผมดูนะ อ๋อ ร้อยสามสิบไม่ใช่เพี้ยนถึงสิบผมดูเลขผิดเพี้ยนประมาณ ประมาณ ไม่ถึงสิบอ่ะ ทุกคน เมื่อกี้ผมลอง ลองความเร็วสูงๆให้นะ วิ่งอยู่หน้าไมล์อ่ะร้อยเก้าสิบ จี พี เอส ร้อยแปดสิบตอนนี้ top speed ขึ้นอยู่ที่ ร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหกเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอ่าในแอปอะนะ ประมาณนี้แล้วกันก็คือ ถือว่าเพี้ยนน้อยกว่า ซี บี อาร์ สามร้อยนะครับเท่าที่ผม ลองดูมานะ ก็ถ้าเทียบกับ ซี บี อาร์ สามร้อยนี่ ซี บี อาร์ สามร้อยนี่เพี้ยน ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว อ๋อเดี๋ยวให้ดูจุดจุดยึดกันหน่อยก็อันนี้เป็นโปรเมาส์ เป็น ProMount นะฮะ ก็จุดยึดปกติอ่ะมันจะมียึดตรงแผงคอใช่ไหมแต่ว่า Ninja หกห้าศูนย์ ผมไม่แน่ใจว่ายึดตรงแผงคอตำแหน่งนิ้วผมได้หรือเปล่าแต่ลองเอาไขควงแกะดูแล้วมันแกะไม่ออกอ่ะตรงนี้ แต่ผมถามที่ร้านมาแล้วนะเขามีโฉมปีสิบเจ็ดอ่ะโฉมปีสิบเจ็ดก็ก็ยึดตรงนี้ไม่ได้นะต้องมายึดตรงนี้ ซึ่งมันจะมีน็อตอยู่สองตัว ลักษณะมันจะเป็นแบบ เป็นขายื่นมาเดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้ในรูปนะเป็นรูปนิ่ง อ่าแล้วก็ยื่นมาตรงนี้แล้วต่อมาตรงนี้นะบริเวณแฮนด์ ก็ แข็งแรงดีนะฮะจุดยึด อืม โอเคน่าจะประมาณนี้นะวัดความเพี้ยนของไมค์ มันเป็นคลิปสั้นๆแหละคงไม่มีอะไรเยอะนะ โดยเฉลี่ยแล้วนะฮะ ไมค์ Kawasaki Ninja หกห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ เนี่ย จะเพี้ยนประมาณบวกลบ สิบ จี พี เอส นะโดยประมาณนะครับ ก็ ถือว่าเพี้ยนน้อยแหละมันก็เหมือนไมล์รถยนต์นะนะประมาณบวกลบ สิบ จี พี เอส ประมาณนี้นะครับ นั่นแหละฮะ มี save ไว้ปะ ผมอยาก save ค่านี้ไว้จังเลย save ไว้ยังไงเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาเป็นว่า ไว้แค่นี้แล้วกันนะ ช่วงนี้ก็ใกล้จะปิดเทอมแล้วเดี๋ยวคงจะมีอะไรให้ทำนะ คลิปช่วงปิดเทอมเดี๋ยวมาดูกันว่า จะมีอะไรให้ถ่ายหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ว่างๆนะ นั่นแหละฮะไว้เจอกันคลิปหน้ากันสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน